เอฟ
ครับพี่
กุญแจรถฝากขายเข้าใหม่ เป็นโตโยต้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
บอสฝากมาใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเป็น
อันนี้ให้
รถฝากผ่าตรวจสอบหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นไม่เป็น Alphard ก็ Vellfire นะ เดี๋ยวไปเราดูกันครับ รู้สึกว่าที่บอสบอกป้าว่าที่มันเป็นในรถของโค้ชโอเคไป
โค้ดอะไร
เราไปดูกัน อันนั้นไหม โอเค โอ้ ดูตรงนี้ก็สวยแล้วนะ ดูดีอยู่นะเนี่ย อันดับแรกเลยเดี๋ยวลอง test สีดูก่อนแล้วกันเน็กเอาที่ test สีมาไหม
มาแล้วครับ
โอเค ประการแรกเลยเดี๋ยวเรา test สีดูก่อนมันเป็นรถของโค้ชแบดมินตันเนาะนะสีเดิมไหม
สีเดิมครับ
เบื้องต้นนะครับ หน้ารถคันนี้สีเดิมนะฮะเดี๋ยวลองให้น้องเน็กนะฮะตรวจสอบรอบคันเลย แต่ดูรวมๆแล้วรถสวยนะ ดูสะอาดสะอ้านดี โค้ชน่าจะล้างมาให้
เดิมครับผม
อ้าว อันนี้เป็นไฮบริดด้วย แล้วเป็นตัว E4 เป็นไงบ้างเน็ก
ทำสีมาครับพี่
ทำสีมาเหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยวตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า ทำสีจากสาเหตุอะไรตะเข็บก็เดิมนะ จับดูแล้วยังลื่นๆ ไม่มีอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้า น็อตเดิม น็อตไม่รื้อ แต่ผมว่านะ ไอตัวเนี้ยสันนิษฐานได้เลย เป็นค่อนข้างที่จะบ่อยเวลาเป็นตัวระบบไฟฟ้าเนี่ย สาเหตุคิดว่าน่าจะเป็นการกดเงี้ย เนี่ยถ้าผมยืนอยู่เงี้ย อ่ะชนละ โดนกระแทกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
นอกนั้นเนี่ยสีเดิมหมดเลยครับ
ไปเราไปดูเอกสารรถกันว่ารถคันนี้ รถเขาปีอะไรโอ้ย เบาะนี่เนียนเลยนะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย
ไฟฟ้าด้วยเนี่ยเจี๊ยบ
อ่ะเอกสารน่าจะอยู่ในนี้ปะเอกสารมีอะไรบ้าง อันนี้ book service แน่นอน
เชฟเดี๋ยวรบกวนผมยืมเอากุญแจมานี่หน่อย
อันเนี้ยจะตรวจเช็คอันนี้ใช่ไหมไอ
เครื่องวิเคราะห์เช็ค
เครื่องวิเคราะห์ใช่ไหมโอเค อันนี้ก็จะมีคู่มือนะฮะ แล้วก็จะมีคู่มือของไอตัวเจ้าเครื่องเสียง Kenwood แล้วก็อะไรอะ กรมธรรม์ประกันภัยนะครับ อยู่ในนี้นะ มีสำเนาไหมอยากเห็นจังเลย อ่ะ นี่แหละสำเนานะฮะ รถรุ่น Alphard Hybrid E4 นะครับ ปี 2015 สภาพดีสมบูรณ์แหละ เดี๋ยวเราไปดูกระโปรงหน้ารถกันดีกว่า น้องเน็กพี่ฝากเปิดกระโปรงให้พี่หน่อย โอเค นี่ไงไฮบริดนะ สัญลักษณ์ของเขา สติกเกอร์ 1 2 3 4อยู่ครบ น็อตเดิมนะฮะ น็อตเดิม สติกเกอร์ ครบ สติกเกอร์ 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 น็อต
เครื่องเดินนี่พอดีครับ
เครื่องเดินปกติเลย รถปีประมาณเนี้ย15เนี่ย ถึงสติกเกอร์จะอยู่ครบนะ แต่ปกติมันจะเด้งๆออกมาใช่ไหมอันนี้ยังอยู่ดีอยู่เลย
ว่าอยู่ครบแปลว่าเขาดูแลรักษา
ติดนิดหน่อย มีฝุ่น นะฮะ
นิดหน่อยอากาศว่า
ไม่ใช่ปัญหา ดูดิ ตรงนี้แผ่นกันความร้อนไม่เปื่อยเลย ดีเว้ย รถพวกนี้นะ สวิตถึงอะใช้ได้ยาวๆจริงเบาะสีเบจนะครับ ขออนุญาตขึ้นก่อน นั่งสบายแล้วขึ้นง่ายอ่ะ อันนี้มี จอกลางมาให้นะฮะ แล้วก็ซันรูฟมีฟิล์มให้ด้วย เห็นสังเกตได้ว่ามันมืดๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวดูเกะดูอะไรหน่อยดิ เฮ้ย มีรีโมทด้วย แสดงว่าจอกลางเนี่ยสามารถดูทีวีได้นะ เบาะก็ดูดีเลยอ่ะ เนี่ยดูดิท่านผู้ชม มันยังตึงอยู่ แสดงว่าโค้ชเนี่ยเก็บรักษามาอย่างดีเลยนะ ตรงนี้ก็
ตึงเปี้ย
ตึงเปี้ยะ ต้องใช้แบบนี้ อันนี้ขออนุญาตเก็บไว้ที่เดิมก่อนนะ อันนี้หน้าหลัง อุ้ย ไม่ลื่น ลื่นเลย ดูแลดีเว้ย แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวน้องเน็กเนี่ยเขาจะตรวจเรื่องการวิเคราะห์เครื่องยนต์นั่นเองนะฮะ ก็อย่าดูก่อนว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับตัวเครื่องวิเคราะห์ว่าเขียวหมดเลยครับผมปกติ
เขียวอือเลยฮะ
ใช่แต่ว่ามีพวงมาลัยนะพี่ถ้าเกิดไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นรอย
อาจจะเป็นรอยนิดนึงครับเวลาเราสวมแหวนที่นิ้วเนี่ยเวลาจับพวงมาลัยมันก็อาจจะมีโดนบ้างนิดหน่อย
เรื่องเล็กน้อย เลขไมล์เท่าไหร่น่ะ
เลขไมล์คันนี้123,063 กิโลเมตรครับผม
เฉลี่ยนี่เฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอคำนวณหน่อยนิดนึง
เฉลี่ย
123,000 หาร 10 เฮ้ย วิ่งน้อย วิ่งน้อยนะ ตกปีละ 12,000เนี่ยไม่เยอะ แล้วก็ดูจากเบาะดูจากอะไรอ่ะ ดูแลรักษาดีนะ เห็นไหมไม่ยับเลย เดี๋ยวเราไปดูองค์รวมๆกันดีกว่าว่า ภาพรวมของรถคันนี้เขาจะเป็นยังไงนะฮะ วิเคราะห์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค รถไฮบริดด้วย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่รถคันนี้กันดูว่าเขาจะขับดีหรือเปล่า เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยไป
ได้ครับ
ขออนุญาตคาด belt ก่อน belt ยังดีเลยอ่ะ ดูดิ
Wow!
ไม่เลอะไม่อะไรเลยนะ
ที่ผมชอบเลยเราซื้อไปใช้งานนะพี่เราจะใช้ขับเองก็ได้หรือจะให้คนรถขับก็ได้
คนขับก็ happy คนนั่งก็ happy
คนขับก็แฮป ถูกต้องครับพี่
เมื่อกี้น้องเน็กรู้ตัวไหมครับว่าเมื่อกี้พี่เบฟมีการ test ความเร็วรู้สึกไหมครับว่ามีการใช้ความเร็วขึ้นเมื่อกี้
ผมไม่รู้สึกอะไรเลยพี่ผมรู้สึกแค่ว่าผม ง่วง <laughs> ผมรู้สึกอย่างเดียวคือผมง่วงครับ
ไอ้ที่ว่าง่วงเนี่ยมันคือไม่ได้นอนหรือเปล่า <laughs> สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งสำหรับ Alphard นะฮะก็คือตรงไอ้เนี่ยเท้าแขนเนี่ยในการขับขี่เนี่ยมันพอดีเนี่ยมือเราวางอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสบายอ่ะมันมีที่พักแขนนะฮะเดี๋ยวแล้วเราก็จับขับอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะ ทดสอบความเร็วนิดนึงนะฮะแต่ไม่เกินกฎหมายแน่นอนนะฮะเดี๋ยวขอลองเหยียบดูนะฮะ ปึ๊บ โอ้ย
เป็นไงบ้างครับคุณเวฟ
อัตราเร่งดีนะฮะ
เท้าตอบสนอง
ก็ถามว่าทันเท้าไหมก็ทันเท้านะฮะ ไม่ได้แรงจนเกินไปด้วยความที่เขาเป็นรถ MVP เนาะ มันจะเหมาะสมกับรถครอบครัวมากกว่า หรือผู้บริหารมากกว่าเน้นความนิ่มนวลเป็นหลักนะฮะแต่ถามว่า ออกตัว อัตราเร่งดีไหมดีฮะเครื่องเกียร์ตอนนี้ จากที่ลองเหยียบมาไม่งอแงตอบสนองได้ดีนะฮะมันบ่งบอกถึงการใส่ใจของลูกค้าเดิมเลย ก็คือโค้ชแบดมินตันเนาะไม่ว่าจะเป็นเบาะอะไรเขาดูแลมาอย่างดีเลยนะฮะ
วันนี้ได้ข่าวเป็น E4 ขับรู้สึกไหมครับว่ามัน อัตราเร่ง torque เยอะกว่า
ส่วนตัว รู้สึกนะรู้สึกตรงที่ว่าเวลาเราเข้าโค้งอ่ะมันจะมีความมั่นใจเยอะ
คือผมบอกก่อนเลยนะว่าไอ้เส้นทางเนี้ยผมนั่งคันอื่นมาเนี่ยผมตื่นเลยนะ
เห็นไหมเงียบนะเงียบเงียบเลยเห็นไหม เงียบมากเลย เออดีเว้ย
ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูในส่วนของด้านหลังนะฮะว่าเบาะมันนั่งสบายหรือเปล่าจริงๆผมนั่งเคยนั่งแค่แถวสองนะแต่วันนี้เรามานั่งแถวสามดูว่า โหมันโคตรสบายอ่ะพูดงี้ดีกว่าเออ มันอยากนั่งอ่ะ ใส่ทัดมันดีอ่ะ
สบายปกติ
มันยืดมันได้ยืดขาพี่มันได้ยืดขาแล้วก็ มันได้ความปลอดโปร่งโล่งใจ
ตอนนี้เราได้เข้าโค้งแล้วนะครับ ผมจะเข้าโค้งด้วยความ ปลอดภัยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะฮะ ก็ไม่ได้โยงเยงเยอะนะรู้สึกไหม
ไม่โยกไม่โค้ง
ไม่โยงไม่โค้งกำลังมุด
มาก ใช่
smooth ไปเลยเรื่อยๆ
แถวหลังเนี่ยได้อีกสามนะเด็กๆนะเด็กๆนั่งกันเงี้ยถือว่าแบบครอบครัวใหญ่ เรามาด้วยกันได้เลยอะเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพี่มันนั่งด้วยกันได้แบบพูดคุยอะพี่นะครอบครัวอะไรเงี้ยมันเพลิน เวลานั่งเดินทางไกลมันสบายครับไม่ปวดหัว
ไอ้ตัวปกติเนี่ยไอ้เขาคิดว่าด้านหลังคือ VIP ใช่ไหมแต่ด้านหน้าก็ VIP เหมือนกันนะยังมีไอ้พนักพิงขาอยู่นะให้แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้เป็นตัวรุ่น G Hybrid นั่นเองนะฮะ
ผู้น่าจะเป็นเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าคู่เลย แล้วก็ได้สีเบจนะฮะสำหรับคนที่ชอบความโปร่งนะเพราะว่าสีเบจจะทำให้รู้สึกว่ามันโปร่งขึ้นรถเงียบมาก เงียบแบบ มันได้ยินเสียงแอร์เลยอ่ะ
แล้วเปิดพัดลมเบอร์แรงก็ปกติ
เออ ไอ้นี่คือขับไอ้นี่ขับอยู่นะเนี่ย เงียบจริงเลย ดูจากด้านหลังนะฮะนี่น้องเน็กฮะแล้วก็พี่น็อตรู้สึกยังไงบ้างครับพี่น็อต
Feeling ดีครับ
feeling ดีเนาะ
นวลชวนฝันเหมือนชุดเครื่องนอนโตโต้
ผมคิดว่า
<laughs> น้องเน็กเป็นไงด้านหลัง
ผมจะหลับครับพี่เบฟ
จะหลับแล้วโอเค
ใช่ครับด้านหลังก็คือ ช่วงล่างดีมากๆเลยนะพี่คือมันไม่สั่นสะเทือนอะไรจนผมนอนไม่ได้อะเออคือผมนอนหลับได้สบายอะพี่
ไม่กระแทกเนาะ โอเคก็ดูจากรวมๆนะฮะก็โอเคนะฮะชอบเลยแล้วก็ ซันรูฟนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านกลางเนี่ยเขาติดฟิล์มไม้ด้วยไม่ร้อนนะฮะ ก็ดีเลยพี่น็อตร้อนไหม
ไม่ร้อนครับผม
ไม่ร้อนเนาะ
ดี
โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคาช่วงจบกันนะฮะว่าราคาเขาจะเป็นยังไงแบบไหนบ้างนั่นเองนะฮะไป
เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ได้ test ขับขี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าประทับใจมากๆกับรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปรถคันนี้กันดีกว่านะฮะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะเริ่มจากสีตัวถังรถเลยนะฮะเราได้มีการตรวจเช็คสีรอบคันด้วยน้องเน็กนะฮะน้องเน็กครับสีรอบคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มจาก ตัวสีรอบคันเนี่ยพบว่ามีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับที่มีการทำสีมาเนื่องจากยังไงครับพี่เบฟ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการกดรีโมทนะฮะแล้วก็ไปโดนอะไรด้านหลังนิดหน่อยเวลาเราจอดชิดไปเงี้ยกำแพงอาจจะโดนได้คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการเก็บสีตรงนี้มานะฮะเป็นการเก็บงานด้วยความสวยงามนั่นเองนะฮะไม่ได้เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นสำหรับพี่และโชว์รูมรับได้นะฮะ
ครับผม
เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของตัวภายในรถนะฮะต้องบอกได้เลยว่าภายในรถเนี่ยโค้ชเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรักษารถอย่างดีเลยนะ
ใช่ครับ
เนียนกริบเลยทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเห็นไหม
ก็คือ ใช่ครับเวลาเปิดรถเข้าไปเนี่ยภาพแรกเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยโค้ชได้มีการดูแลรถในทุกๆจุดเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกไปถึงภายในเนี่ยกริปทุกอย่างนะครับภายในไม่มีแตกหักเลยครับพี่เบาะเป็นไงครับ
โหกริบเลยไม่มีแตกไม่มียับเลยนะฮะรวมไปถึงจุดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไอตัวเปิดปิดเก๊ะอะไรอย่างเงี้ยดูดีมากไม่มีแตกหักเลยนะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของเบาะนะฮะด้วยความที่ตัวนี้นะครับเป็น
ใช่ครับ ครับผม
Alphard 2.5G ตัวนี้เขาจะได้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้ามานะครับ
เบาะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเบาะที่มีความอเนกประสงค์ดีกว่าครับพี่เบฟเพราะว่ามันสามารถใช้สอยได้เยอะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆที่จะไปแคมปิ้งหรือมีสัมภาระหลายๆอย่างนะครับผมเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับเข้าชิดกันได้นะครับสำหรับครอบครัวที่ต้องการใกล้ชิดกันคุณแม่คนลูกเนี่ยจะได้นั่งด้วยกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับถ้าเกิดเราจะปรับให้ห่างกันก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่เบฟ
ทำได้ครับทำได้
จะ ถอยเข้าถอยออกวางสัมภาระด้านหน้าก็ยังมีพื้นที่ให้พี่ๆได้เลือกใช้อย่างอเนกประสงค์เลยครับผม
แล้วต้องบอกได้เลยว่ามันกว้างมากเลยนะด้านหน้านะเวลาเรา
ต้องครับ
เลื่อนเบาะเข้าไปข้างหลังเนี่ยวางของได้เยอะแล้วเด็กวิ่ง <laughs> ได้เลยเอาง่ายๆนะฮะ
ใช่ครับ
เรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเราได้มีการตรวจเช็คแล้วนะฮะด้วยเครื่องวิเคราะห์เครื่องยนต์
ผมเนี่ยก็ได้มีการใช้อุปกรณ์นะครับเพื่อตรวจวิเคราะห์ผลออกมาก็คือมีความสมบูรณ์นะครับก็บ่งบอกได้ถึงความ ปกติของตัวรถนะครับ สบายใจได้เลยครับตรงนี้
นอกจากการเสียบเครื่องวิเคราะห์แล้วนะฮะเราก็ได้มีการไปขับขี่ด้านนอกนะฮะ
มีการ ครับผม
แล้วช่วงนั้นนะฮะฝนตกด้วย
จะทดลองการขับขี่แบบ E4 ครับพี่เป็นไงรู้สึกมั่นใจหรือเปล่าครับ
มั่นใจมากไม่ได้กลัวแบบว่าจะลื่นเพราะว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้าในการช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้นนะฮะก็คือขับสี่นั่นเอง
ต้องครับ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ยมั่นใจนะครับพี่
มั่นใจมั่นใจมากนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับน้องเน็กว่ารถคันนี้เขาจะได้สักกี่ดาวกันเชียวผมให้เต็ม5นะพูดพร้อมกันเลยได้ไหม
ครับ โอเค
คันนี้นะฮะผมให้เลย4ดาวครับ
สี่ดาวครับผม
เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเรื่องราคากันดีกว่านะครับเขาได้แจ้งผมมาแล้วนะฮะเขาอยากฝากขายในราคาอยู่ที่
ครับผม
1,490,000 บาทเองนะฮะ
ผมว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับพูดถึงป้ายแดงแล้วคันนี้เนี่ยผมว่ามี
เกือบ4 ล้านอันนี้เกือบ4ล้านนะฮะเครื่องยนต์ท็อปที่สุดอย่าลืมนะฮะตัวนี้ E4 ขับ4นะฮะผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับจากป้ายแดงแล้วนะปัจจุบันมาเป็นขนาดนี้ ตัวรถสวยมากเราตรวจเช็คมาได้ทุกอย่างนะฮะดูดีมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเครื่องยนต์ทดลองขับขี่แล้วคุ้มค่ามากๆคันหนึ่งเลยนะครับ
หากใครสนใจนะครับ รถก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Megacar Auto Import นะฮะ แล้วก็แวะเข้ามาชมกันได้กับผมและก็น้องเน็กได้เลยนะฮะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณโค้ชแบดมินตันด้วยนะฮะที่แบ่งปันรถมาฝากขายเป็นรถที่สวยคันหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้เบฟแล้วก็น้องเน็กนะฮะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ส่วนคันหน้าจะมีรถอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอกราบสวัสดีนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ